วันเสาร์ก็เจอกับสมปองทอล์กแน่นอนนะครับทุกท่านครับช่องทางไหนที่เราจะกดอะไรได้ที่เป็นแง่บวกนะครับดีๆกดได้เลยนะครับคนแรกที่มาในบ้านดำนี้จะเป็นคุณอะไรนะ
รุจิราอะไรสักอย่าง
คุณ เข็มรุจิรา เหมือนจะเป็นดาราไปแล้วเหมือนนางแบบไปแล้วสวัสดีนะสมปองสวัสดีลูกสวัสดีหลานโอ้ก็จะเป็นหลานเนาะเอิญหน้านี่เนาะ
<laughs>
น่าจะเป็นหลานแน่ๆเลยนะครับแล้วก็บ้านแดงบ้านฟ้าทุกท่านด้วยนะครับเข้ากับสีเสื้อเลยนะวันนี้ ใครเคยล้มบ้าง โอ้โหถามเชยจังเลยอ่ะใครเคยล้มบ้าง ล้มตั้งแต่เด็กละ ตอนเป็นเด็กล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาบางทีจุกเลยนะวิ่งไปเนี่ยเสียฟอร์มเลยอายก็อายแต่ลุกขึ้นมาก็ต้องพยายามยิ้มพยายามที่จะแบบหัวเราะอะไรเงี้ยกลัวคนอื่นเขาเยาะเย้ยหรือเด็กบางคนถ้าล้มปุ๊บถ้าเราออยก็คือปลอบ เป็นยังไงบ้างโอ้เจ็บไหมเจ็บไหมร้องไห้เลยร้องไห้เลยแต่เราไม่เจ็บไม่เจ็บเก่งเก่งเก่งไม่เจ็บไม่เจ็บเอ้า ไม่เจ็บถ้าอย่างนั้นสมองนี่สั่งได้นะ สมองเรานี่หลอกได้นะเอาดีเหรอหลอกสมองตัวเองดีสิ เรากำลังทุกข์เราบอกเฮ้ยไม่ทุกข์หรอกสุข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 ทำไม่ได้หรอกจริงๆแล้วเฮ้ยทำได้ทำได้ทำได้เฮ้ยไปไปมาทำได้จริงๆนะ วันนี้ใครล้มบ้าง ตอนเล็กไม่นับแล้วกันหมายถึงว่าล้มตอนโตเนี่ย จะล้มบนพื้นปูนแข็งๆล้มบนพื้นสนามหญ้าเทียมเหมือนผมล้มวันนี้ล้มบนฟูก หลายคนล้มบนฟูกก็แล้วแต่วาสนาบางคน วาสนาคืออะไรย้ำอีกครั้งวาสนาคือการกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกเหมือนทำกับข้าวทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกจนกลายเป็นเชฟ ใช่ไหม นักกีฬาทำแล้วทำอีกซ้อมแล้วซ้อมอีกซ้อมแล้วจนกลายเป็นนักกีฬานักฟุตบอลนัก มวยเมื่อวานไปดูมวยมาโอ้ สนุกสนาน แล้วก็ได้เห็นการล้ม ได้เห็นน้ำตาลูกผู้ชาย ได้เข้าไปปลอบเขาด้วยเขารู้จักหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย น่าจะมีคนแนะนำเขาจะหลอกมหาสมปองนะมหาสมปองนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับแต่ตอนนี้ใครอยากจะแชร์เรื่องราวต่างๆโอ้โหอะไรเนี่ยเกือบพันคนแล้วเนี่ยตอนนั้นพอทักก็ลงเลย
ตอนนี้หัวใจจะทะลุหมื่นแล้วครับเพิ่งเปิดรายการมาแค่2
โอ้โห
นาที
2 นาทีจะเป็นหมื่นแล้วเหรอ
จะเป็นหมื่นแล้วครับ
วันนี้เป้าหมายเรา300,000นะจ๊ะว่างๆก็อย่าไปทำอย่างอื่นเคาะไปสิ
อาจารย์คุณเอเจบอกว่าชีวิตล้มอะครับ
ชีวิตล้มอุดนี่ล้มทั้งชีวิตเลยเหรอ
เขารู้สึกว่าตอนนี้มันไม่เหลืออะไรแล้วอาจารย์มันเคยมีแล้วมันไม่มีอะเราทำใจยังไงอาจารย์
ไม่เป็นไรหรอกคุณเอเจเราก็แต่ก่อนเราก็ไม่มีอะไรมาก่อนเราเกิดมาเราก็ไม่มียิ่งบ้านผมเนี่ยจากที่มีไม่มีหนักเลยพอผมเกิดมาไฟไหม้บ้านเนี่ย
เราจะผ่านยังไงอะ
ย้ายไปนั่นย้ายไปนี่ไปอาศัยอยู่กับเขาอยู่เพิงหมาแงนเอาแตงโมไปซ่อนลืมจนแตงโมเกิดใหม่ กินแกนสับปะรดที่เล่าไปคราวก่อนน่ะเห็นไหมปาดเปลือกปาดตาปาดเนื้อไว้โยนแกนไปบ้าคนไม่มีจะกินเราเจอแกนปั๊บอย่างเงี้ยเขาไปแจกเสื้อผ้าเงี้ยของผู้หญิงยังเอาเลยพวกเสื้อผ้ากระโปรงผ้าถุงเอามาฝากแม่ ถึงขั้นนั้นนะผมเนี่ยยืนเข้าแถวรับของแจกนี่เป็นเรื่องปกติมากนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แบบ ด้อยค่านะแจกวันเด็กเนี่ยมันมีศักดิ์ศรีนะเขาต้องให้เด็กอยู่แล้ว มีบ้างที่งานวัดงานวาแล้วแบบลงทานแล้วเราก็ไปรับแจกอะไรเงี้ยติดนิสัยเลยผมอะขนาดเป็นพระมหาสมปองมีชื่อเสียงแล้วก็ยังชอบไปแบบมีอะไรเนี่ยลงทานนี่มีอะไรโยม โยมนี่ใจดีจังเลยเนาะมีความสุขจัง ชีวิตเรามันก็ไม่มีอะไรมาก่อนอยู่แล้ว ถึงวันหนึ่งที่มันจะไม่มีบ้างก็อ๋อก็ย้อนกลับไปจุดเดิมแล้วเชื่อไหมพอลงไปสู่จุดเดิมมันก็จะเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งอ่ะเคยเล่นเกมไหมเล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมาแพ้แพ้ทำไงก็เริ่มใหม่ เริ่มใหม่เล่นไปเล่นมาเอ้าผ่านด่านลึกกว่าเดิมอีกเอ้ยเก่งขึ้นนี่เอาแพ้อีกละก็มาเริ่มใหม่เริ่มใหม่ได้เรื่อยๆเริ่มใหม่ได้เรื่อยๆ ชีวิตเราเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นเรื่องธรรมดา พอมันดับไปมันจะกลับมาจนได้กลับมายังไงมันมี timing มันอยู่เชื่อผมผมก็รออย่างนี้แหละสมปองกลับมาสักทีอยากกลับเหมือนกันนะเมื่อไหร่นะเมื่อไหร่นะ คนคือทรัพย์สินออกไปเจอผู้คนบ้างอย่าไปอยู่ที่บ้านเดี๋ยวซึมเศร้าเดี๋ยว panic เชื่อคนเคยเป็นนี่ ออกไปเจอคนออกไปเจอคนคนนี้ไปเป็นความรำคาญของคนอื่นก็ยังดีไม่ไปอ่านคำคมของผมในอีกบ้านหนึ่งเหรอ อยู่ต่อไปเถอะถึงชีวิตเราจะไม่มีประโยชน์ <laughs> หลังๆ AI เขามีคำคม <laughs> เป็นคนแก่พูดไง เอาขอคำคมเลยค่ะคุณปู่ ยังไงก็อยู่ต่อไปแม้จะไร้ประโยชน์ <laughs> แล้วผมไปเจออีกอันหนึ่งของใครนะ จะเป็นคนชั่วร้ายในมุมมองของใคร แต่ก็เป็นหลักชัยของครอบครัวนะ แล้วก็เป็นภาพที่คุณน่าจะคุณยายหรือคุณแม่เพราะแก่มากแล้ว กับน่าจะลูกชายหรือหลานชายอ่ะ เห็นไหมถึงเราจะเป็นคนที่แย่ๆนะในสายตาใครในคำพูดใครในมุมมองใครอ่ะเฮ้ยแต่สำหรับคนที่บ้านเราอ่ะเฮ้ยเราเป็นคนสำคัญนะ เราเป็นคนสำคัญมากๆด้วย และเรามีค่าเสมอคุณจะได้กลับมาอย่างแน่นอนอุ้ยวันนี้เรามีแขกเลยฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับใครอ่ะ
วันนี้มีแฟนรายการอาจารย์มาด้วย
พูดเป็นเล่น
นะแฟนรายการมาแอบดู
เนี่ยรุ่นเนี้ยแฟนรายการผมเลย สมัยเป็นพระนักเทศเนี่ย
<laughs> อาจารย์มีคำถามมาแล้วอ่ะอย่าง
มาแล้วเหรอครับมาเร็วจังเลยอ่ะ
รวดเร็วเลยอาจารย์จริงๆแล้วใครมีคำถามอะไรเป็นปัญหาชีวิตเนี่ยปรึกษาอาจารย์สมปองได้นะครับอาจารย์สมปองพลังบวก
เชื่อคนเคยมีปัญหาชีวิตอ่ะเคย
อาจารย์พลังบวก
ยากจนสุดๆลำบากสุดๆเคยดังแล้วลงไปสุดขึ้นสุดลงสุดผ่านมาหมดแล้วถามมาเลย
ฮะ อาจารย์
ครับ
โดนเพื่อนรักหักหลังควรทำอย่างไร
ถามคนเคย
อีเพื่อนเนี่ย
ครับ
รักมันจริงๆแต่สุดท้ายมันหักหลังเราอาจารย์
ฮะ ก่อนจะตอบคำถามนี้มีคนถามผมก่อนว่าคำว่าเพื่อนคืออะไรท่านสมปอง ถามตรงนั้นแล้วผมต้องตอบตรงนั้นเลยนะตายไม่ก็ตุยไม่ก็ไม่ได้ด้วย ผมเลยบอกว่าเพื่อนคือคนที่อยู่กับเรา ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ไม่ว่าเราจะดีหรือแม้กระทั่งเราจะชั่ว หรือจะทั้งชั่วจริงทั้งชั่วในสายตาคนอื่นหรือคำพูดคนอื่นนะเขาจะอยู่เคียงข้างเราตลอดเลย ดีก็อยู่ชั่วก็อยู่จนก็อยู่รวยก็อยู่สำเร็จก็อยู่ล้มเหลวก็อยู่นี่คือเพื่อนทีนี้ประเด็นเมื่อกี้ เพื่อนที่พูดไปนิยามเมื่อกี้เนี่ย มันดันหักหลัง ก็ต้องย้อนไปคำสอนพุทธเจ้ามิตรมีหลายมิตรนะครับทุกวันนี้มิตรอะไรที่เราจะตอบพร้อมกันเลย1 2 3
มิตรจี้มิจฉาชีพ
มามิตรจี้ได้ยังไงเนี่ยรอคำว่ามิจฉาชีพอยู่ถ้าทางพระเอาเท่าที่จำได้นะครับแหมก็ไม่ได้เรียนมานานแล้วเนาะ มิตรมีทั้งมิตรที่เป็นแบบกัลยาณมิตรมิตรที่ดีนะครับปาปมิตรมิตรที่เป็นแบบพาไปทำบาปไปทำสิ่งชั่วนะครับมิตรปอกลอก <laughs> นี่มิตรปอกลอกนี่นะคุณนะบางคนนะเดี๋ยวมาอีกแล้วเดี๋ยวเดือดร้อนอีกแล้วของเก่ายังไม่คืนของใหม่อีกแล้ว ปอกลอกไปหมดตัวก็หายไปนะครับ เขาเรียกมิตรแท้แล้วก็มิตรเทียมนะครับมิตรเทียมนี่อย่างที่บอกไปอะมิตรปอกลอกมิตรมันมีศัพท์ใช้ได้ไหมเนี่ยมิตรชักชวนในทางชิบหายเป็นภาษาทางธรรมะนะฮะมิตรชักชวนในทางไม่ดีแล้วกันชิบหายนั่นแหละชัดเจนแล้ว นี่คือมิตรที่ไม่ดีท่านมิตรที่หักหลังเนี่ยก็น่าจะเป็นอยู่ในมิตรเทียมนะครับอยู่ในมิตรมิตรปอกลอกมิตรนะชักชวนในทางไม่ดีนะครับทำใจยังไงด้วยเหรอ
ใช่ก็รักเขาอ่ะคบมาตั้งนานอ่ะสุดท้ายมันมาหลอกเราอาจารย์ตบไหม
โอ้โห ผมนึกถึงน้องคนหนึ่งที่เขาก็น่าจะมีมิตรประมาณนะครับให้เงินไปลงทุนล้านกว่าบาทเลยนะ แล้วก็ศูนย์เลยแต่ศูนย์ก็ไม่ศูนย์ศูนย์แบบ 100% คืนได้เงิน 1.6 ล้านเนี่ยแต่คืนเดือนละ10,000โอ้โหกี่ปีเนี่ย กี่ปีก็ช่างอย่าไปคิดคืนมาเดือนละ10,000แล้วกัน ก็คืนบ้างไม่คืนบ้างอุ๊ยก่อนจะคืนเผอิญมันจะมีคนมาล้อมบ้านแล้วเนี่ยเป็นหนี้เขาอยู่ 230,000 1.6 ล้านไปแล้วนะ10,000ต่อเดือนยังไม่คืนนะมีความเดือดร้อนอีกแล้วยังไงเนี่ยไม่อยากอยู่แล้วนี่มีอารมณ์นี้ด้วยไม่อยากอยู่แล้ว เฮ้ยอย่าคิดอย่างนั้นสินี่มีคนดีอีกรอ โอนไปเขา 230,000 3:59 โชว์ให้ผมดูด้วยหน้าตานี่แบบเปี่ยมสุขอะมีความสุขมีความภูมิใจมาก ผมพูดประโยคง่ายๆเลย มึงโง่ <laughs> มึงไม่ได้เป็นคนดี <laughs> มึงอย่าคิดว่ามึงเป็นคนดีคือชอบคิดว่าตัวเองเป็นคนดีอ่ะอุ้ยสายตาเนี่ยแบบเนี่ยผมโอนให้เขาเลยพี่ดูผมโอนให้เขาเลยอาจารย์ผมเรียกผมอาจารย์โอนให้เขาไปเนี่ย โอ้พระอาจารย์ศักดามาเลยครับโอ้ อ่ะ หนึ่งธรรมะครับอาจารย์ศักดา ธรรมะอาจารย์ศักดาเห็นปุ๊บเนี่ยอย่าทำตัวเป็นแก้วที่เต็มน้ำ หากใครจะมอบอะไรให้เราไม่สามารถที่จะรับได้ก็เหมือนคนที่ไม่เปิดรับความคิดเห็นของคนอื่น อุ้ยตายแล้วไม่คมเท่าอาจารย์เลย <laughs> นมัสการนะครับโอ้อาจารย์ศักดานี่ ยอดลงยอดไลค์นี่เยอะแยะมากมายแล้วก็ เคยมีลูกศิษย์เตือนนะตอนเป็นพระด้วยกันโอ้มหาสมปองเขาหวือหวานะ <laughs> สมปองเขาหวือหวานะไปคบมหาสมปองกันเนี่ย ก็คบได้แหละแล้วก็พระด้วยกันน่ารักจริงๆนี่ก็มิตรแท้
อืม
มิตรแท้เลยแนะนำในทางที่ดีให้ข้อคิดตลอดผมติดตามอยู่นะครับผม อย่าลืมอย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับอย่าเพิ่งออกไปไหนดูไปเรื่อยๆก่อน เผื่อมีคำแนะนำอุ๊ยมีอะไรดีๆคมๆเรื่องมิตรครับอาจารย์ศักดา พิมพ์มาหน่อยสิครับผมสักนิดนึงสักนิดเป็นไงใช้งานพระแล้วผมจะดูว่าท่านเป็นพระที่ใช้ได้ไหมก็ตรงนี้แหละครับ ถ้าท่านพิมพ์
คือชายพระเลย
<laughs> ถ้าท่านพิมพ์มาเรื่องมิตรนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่แล้วส่งมาเป็นพระที่ใช้ได้ ถ้าเงียบเลย ก็แสดงว่าเราไม่กล้าใช้พระ <laughs> ก็ทำใจครับเราเจอคนอย่างนั้นแล้วห่างได้ก็ห่างนะครับเหมือนที่ผมบอกน้องคนนั้นว่า อย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนดีอย่าคิดว่าตัวเองเป็นฮีโร่ 1.6 ล้านเข้าไปก็ยังไม่คืนเดือนละหมื่นก็ยังไม่คืนให้เลย230,000อีกเลยโอ้ย มีรถให้ใช้ด้วย <laughs> เขาเอารถไปจำนองจำนำจำอะไรสักอย่างอะเอารถไปเข้าอะไรไม่รู้ไม่มีรถใช้เอารถให้เขาใช้อีก คุณคือคนโง่ครับคุณไม่ได้เป็นคนดีมันเฉียดกันมากเลยนะแต่คนดีมันก็จะเฉียดกับความโง่เลยแหละคนอื่นก็ไปพักมาแล้วเนี่ยมาช่วยคนอื่นทำทำไมปิดประตูหน้าต่างไม่ได้วาระตัวเองทำทำไมตอนเป็นเด็กเคยโดนมาแล้วเขาก็อยากจะช่วยอะไรเงี้ยบางทีเราก็ ถ้าโง่แล้วได้ช่วยคนถ้าโง่แล้ว ไม่ได้ลำบากเราเกินไปนะฮะต้องใช้คำนี้นะ ก็โง่บ้างก็ได้ครับ เขาหักหลังเราเนี่ยนี่เราก็เหมือนคนโง่คนหนึ่งแหละอะถ้าเราจะไปผูกเวรไปโกรธไปเอาคืน ล้างแค้นกันไปล้างแค้นกันมาผมว่ามันก็อาจจะไม่จบก็ได้เหมือนผมเคยพูดครั้งที่แล้วว่า บางครั้งความล้มเหลวของเราอ่ะเป็นความสุขของคนอื่นนะสำเร็จมากเขาอิจฉาเขาแบบโอ้ยทำไมมันเจริญขนาดนี้มาตัวเปล่าทำไมมีนั่นมีนี่เยอะจังเลยเนี่ย ตกต่ำบ้างสิให้ได้เมาให้นินทาหน่อยเฮ้ยเราก็เป็นความสุขของเขาจนได้นะแต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปตกต่ำจริงนะครับหมายถึงว่าชีวิตเราถ้ามันตกต่ำแล้วมัน บางคนเขามีความสุขจากความตกต่ำของเราก็ให้เขามีความสุขบ้างแต่วันหนึ่งเราก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมาก็เป็นกำลังใจให้เลือกคบเป็นคนนั้นได้ก็จะดีนะ
อาจารย์เขาบอกมีคำคมหนึ่งกำลังดังเลยเกี่ยวกับเพื่อน
ครับ
เพื่อนไม่ต้องมีเยอะก็ได้มีแค่2คนเราก็นินทาคนอื่นได้แล้ว
หลังๆเราก็ไปเวนี่นะเราเลย เพื่อไม่ต้องมีเยอะก็ได้ได้ยินไหมทุกคนมีแค่2คน เราก็เมามอยคนอื่นได้แล้วเธอ
ไม่ต้องมีเยอะ
เป็นประโยชน์นะเราเนี่ย
ตอนนี้นะครับมีเข้ามาเกือบ
ชอบ
2,000 แล้วนะครับแฟนรายการอาจารย์
โอ้โหขอบคุณครับ
ขอให้ทุกคนเคาะจอเคาะใจพร้อมกันนะฮะ
ขอบคุณครับ เป้าเราใหญ่กว่าเดิมนะเอาแม่จะนั่งฟังเฉยๆแม่มีโทรศัพท์ไหม แม่เคาะจอเคาะใจแค่เอานิ้วเคาะเนี่ยแม่เป็นประโยชน์แล้วนะแม่
เคาะเคาะเคาะ ให้เคาะจอเคาะใจนะตอนนี้พร้อมกัน 2,000 คนนะครับขออนุญาตให้ทุกคนเคาะจอเคาะใจพร้อมกัน
เนี่ย พี่ชายผมกำลังหิวแอลกอฮอล์เลยมือสั่นพอดีเลย มือสั่นก็สั่นมันเป็นประโยชน์นะสั่นใส่โทรศัพท์เลยเนี่ย พี่น้องนะเคาะไปเลยพี่
อาจารย์คราวนี้เม้นเยอะมากปัญหาเยอะมากคือแฟนรายการเนี่ยก็ต้องบอกว่าแต่ละคนก็มีปัญหาที่แตกต่างกันออกไป
ครับ มา ครับ ครับ
ท่านหนึ่งเนี่ยโหอาจารย์
ผมชอบไมค์คุณจังเลย
ใช่อาจารย์ต้องตอบแบบพี่อ้อยพี่ฉอดแล้วนะเป็นปัญหาความรักนะเนี่ย
ครับ ได้เลยเธอ คำว่าหัวใจหัวมาก่อนใจแต่พออกหักทีไรเจ็บที่ใจก่อนหัวทุกทีดีเจพี่อ้อยค่ะ
อาจารย์จ๋า
ครับ
คุณพาดสอนรัตน์บอกว่าหากชีวิตก้าวพลาดเป็นบุคคลที่3ของครอบครัวคนอื่นเพราะโดนหลอก
โอ้โห
แต่พอรู้ถอนตัวไม่ได้เพราะรักเขา
โอ้ย
ทำยังไงดี
ละคร
มือที่สามแบบไม่รู้ตัว
เนี่ยเรามีพระเอกละครมีพระเอกหนังอยู่ตรงนี้ด้วยนะเนี่ย แล้วมันชีวิตจริงก็เยอะมากเลยนะที่เขาบอกว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละครประสบนิกรเราท่านเกิดมาต่างไร่รำทำทีท่าไปตามลีลาของบทละครบางครั้งก็เศร้าบางคราวก็สุข บางครั้งก็ทุกข์หัวอกสะท้อนมีร้างมีรักมีจากมีจรพอจบละครจึงต้องจากลานี่ซีรีส์เกาหลีเลยนะเนี่ย ก็เลือกเอาสิฮะ อยากจะ สนุกสนานกับชีวิตรู้สึกว่าชีวิตมันมีสีสันถ้าเป็นกินก๋วยเตี๋ยวก็ใส่น้ำส้มเยอะนะเราเนี่ยเปรี้ยวเชียว แล้ว happy มีความสุขกับตรงนั้นเพราะรักเขาไปแล้วฉันรักเขา แล้วไม่ได้อยากเป็นน้อยตั้งแต่แรกด้วยนะ ถูกหลอก แต่มันอยู่ที่ว่าเต็มใจให้หลอกหรือเปล่า พอจะรู้เป็นแบบคลับคล้ายคลับคลาแล้วว่าเขามีแต่ก็เต็มใจ อันนี้ก็น่าคิดประเด็นคือ ผมไปเจอของคนหนึ่งนะอันนี้ตรงข้ามเลยนะผู้หญิงที่นั่นน่ะมีสามีได้หลายคนและสามีเป็นพี่น้องกัน ประเทศหนึ่งแล้วกัน <laughs> happy มากเลยนะ <laughs> อันนี้ไม่เป็นมือที่สองที่สามหรอกเป็นสามีอย่างเป็นทางการเลย ผู้หญิงคนเดียว ก็แล้วแต่วัฒนธรรมเขาตรงนั้นนะเขาก็อยู่ได้หมายถึงว่าถ้า happy มีความสุขรับได้อยู่ได้ถ้าคุณไปใส่บาตรหลวงพ่อที่ขี่ม้าบิณฑบาตอะ วัดถ้ำอาชาทองอะคำอวยพรท่านก็คืออ้าวเมียหลวงเมียน้อยอย่าทะเลาะกัน รักกันดูแลกันเมียหลวงเมียน้อยอย่าทะเลาะกันตอนนั้นคุณกะละแมเป็นนักข่าว <laughs> อุ้ยอวยพรอย่างนี้เลยเหรอครับพระคุณเจ้า สังคมนั้นเขาเป็นอย่างนั้นได้ครับเขาก็มีความสุขแต่ของคุณอยู่ที่ว่าสังคมนั้นเป็นยังไงแต่สังคมบอกไม่ได้ ผัวเดียวเมียเดียวเป็นนกกระเรียนเลย เป็นนกหัวขวานใช่ไหม นกเงือกเหรอนกหัวขวานคืออะไรฮะ <laughs> พอนกหัวขวานมาจากไหนมันอยู่แถวด้ามขวานภาคใต้มันเป็นนกเงือก อย่างนั้นน่ะมันก็ไม่เหมาะไม่สมแล้วคุณมีความสุขหรือเปล่าถ้าไม่มีอย่างวันนี้ผมก็เพิ่งนั่งดูสามีภรรยาทะเลาะกัน ตอนแรกก็มีความสุขดีมีลูกด้วยกันมีอะไรพอมีปัญหากันมาก็ ทะเลาะเบาะแว้งกันนะผม โชคดีโชคดีนะได้ส้มมานะ ยอมผมทุกอย่างผมแซวอะไรก็ไม่นั่นคืนเท่าไหร่นะครับอย่างมากก็แค่งอน อันนั้นค่อนข้างจะมีคำด่ารุนแรงอะไรด้วยนะ ก็ มันแนะนำคนอื่นไม่ได้เนาะเราจะไปแทรกแซงว่าออกมาเถอะอย่างเงี้ยเอารักเขาแล้วไงมหาสมปองรักเขาแล้วเข้าใจคำว่ารักไหมคุณรู้จักคำว่ารักหรือเปล่าเข้าใจ ถ้าออกมาไม่มีความสุขหรอก อยู่ตรงนั้น รักเขามีความสุขในระดับหนึ่งแต่มันก็มีความทุกข์เจือปน แล้วเผอิญชีวิตของเรามันก็เป็นอย่างนั้นซะด้วยสิ มันไม่มีความสุขล้วนน่ะ ในความสุขมันก็จะมีความทุกข์เจือๆอยู่ในความสุขที่เรามีลูกความทุกข์ก็จะเจืออยู่ว่าลูกจะเจ็บไหมลูกจะเป็นยังไงโตขึ้นสังคมจะใจดีกับลูกเราไหมเห็นไหมในความสุขที่มีลูกมันก็มีความทุกข์ปนอยู่ ในขณะที่เรามีความทุกข์ แต่เราก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอหน้าลูกเป็นไงคนที่มีลูกพูดถึงเรื่องนี้ แล้วเมื่อวานก็เจอพ่อแม่ที่มีลูก16คนน่ะ โอ้โห นี่ปลาหลอกคอกเลยนะนี่ปลาหลอกคอกคือปลาสีแดงๆนะครับลูกปลาช่อนนะฮะ โอ้แล้วแม่เดียวด้วยเนี่ยส้มเช็คแล้วด้วยผมไม่ได้สนใจไปเช็คนะคุณเคนโดเห็นไหม เขาเรียก skill เผือกเนี่ย <laughs> ต้องยกให้ผู้หญิงไปเช็คด้วยเลยว่าแม่ น่าจะคลอดธรรมชาติเกือบทั้งหมดด้วยเพราะผ่านี่ต้องไม่เกิน2 คนด้วยใช่ไหม โอ้โหไปรู้ดีนะเราเนี่ย แล้วเมื่อวานลูกเขาคนหนึ่งก็ ต่อยมวยแล้วก็โดนโอ้โหม้วนฟาดไปแพ้ร้องห่มร้องไห้เลยผมยืนอยู่นะ น้องเขาก็ไม่รู้จักผมไงแต่ผมรู้จักพี่เขยเขารถถัง เอาไงดีวะสมปองท้องไง ทนไม่ได้หรอกเดินเข้าไป น้องต่อยดีแล้วนะในใจ ถ้าต่อยดีก็ไม่น่าจะแพ้นะ <laughs> น้องต่อยดีแล้วนะน้องต่อยดีแล้วทำดีๆไอ้สวยจริงอันนี้พี่พูดจากใจสวยจริง ไม่เป็นไรเอาใหม่ ธรรมดามันแพ้ได้ มันน่าทำได้ดีกว่านี้พี่ก็เป็นคนแบบน้องนี่แหละเวลาพี่ทำอะไรแล้วพี่เสียดายอ่ะพี่จะแบบบ่นบ่นบ่นแม้กระทั่งพี่เชียร์ฟุตบอลเนี่ยเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยบ่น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 ไปเถอะระบายไปเถอะมีบางคนมาคอมเมนต์นะผมเอาคลิปเข้าไปลง ร้องไห้ทำไมเป็นลูกผู้ชาย สู้ต่อไปสิ เฮ้ยให้มันร้องสัก 2-3 นาที 4-5 นาทีหรือจะ 3-4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง แล้ววันต่อมาค่อยหัวเราะเฮฮาไปต่อก็ได้เวลามีความรู้สึกอะไรครับยังไม่ต้องไปฝืนหรอก อย่าปล่อยออกมาอ่อนแอบ้างก็ได้นะครับบอกอ่ะไม่ต้องทำเป็นเข้มแข็งตลอดเมื่อมันเสียใจอะเว้ย มันอยากร้องไห้ก็ไปเลย เดี๋ยวมันออกมาระบายออกมาเนาะเดี๋ยวมันก็จะ ไข้แน่ไข้แน่ค่อยยังชั่วค่อยยังชั่ว ไข้แน่ไข้แน่มันค่อยยังชั่วแล้วค่อยมาเริ่มใหม่ อย่าไปแบบปุ๊บปับโอ้ยทำใจได้ทันทีเก่งเกินเก่งเกินเดี๋ยวผมยังไม่ได้ทำหน้าที่ให้ผมได้บรรยายสักนิดนึงให้ผมได้ฮีลใจคนหน่อยให้คนอื่นเขาได้ปลอบใจให้คนที่ไม่เป็นมวยได้มาทำเป็นสอนอ่ะนี่ตรงนี้สิอย่างนั้นสิดีอย่างนี้ดีนี่ ไม่เคยต่อยกับใครเลย <laughs> ดิวจังเลยผมเนี่ยก็3 ไฟ แต่เขาไม่ปราณีผมก็น่าจะโดนแล้วล่ะผมเลยรู้ว่าอ๋อมวยมันไม่ง่ายครับอยากทำใจจะขาดที่คุณเชียร์เนี่ยอยากทำมากเลยอยากทำได้ทุกอย่าง มันทำไม่ได้แล้วหมัดที่เขาต่อยมาเชื่อไหมครับมองไม่เห็นนะ มองไม่ทันนะยิ่งปตทนะตาเหลือข้างเดียวตั้งแต่ยกแรกโดนศอกเข้าไปมันไม่ชัดเลยครับแล้วผมเคยต่อยแล้วด้วยตอนเขาต่อยไม่เห็นจริงแล้วตอนต่อยเขาก็ไม่รู้เขาหายไปไหน <laughs> ไปไหนวะ มันไวอ่ะมันไวมากเลยอ่ะเวลาคนเขา ใช่ เวลาคนเป็นมวยเนี่ยครับเขาจะหายเร็วมากเวลาเราจะต่อยเขาอยู่ไหนเนี่ยแล้วเวลาเขาต่อยเรามาจากไหนนะหมัดเนี่ย ผมอะเข้าใจปตทเลยผมจึงไม่ว่าไม่อะไรเขาคนที่ไม่เคยต่อยก็จะแบบต่อยสิรับเยอะเกินไป เก่งจัง มาลอง2 นาทีหมดแรงแล้วมวยอ่ะเขาต่อยขนาดนั้นยิ่งเสกสรรนะโอ้โหพอคนได้3 ยกไม่หยุดเลย ยังกับวิ่งประมาณ50 กิโลได้ครับผมตอบน้องคนนี้หรือยังเนี่ย
อืม
มีความสุขก็อยู่ตรงที่เดิมครับถ้าไม่มีความสุขก็ออกมาแค่นั้นเองครับมีความสุขอยู่ต่อไม่ว่าหรอกจะเป็นมือที่2 3 4 5 6 7 8 9 0แล้วแต่เลยครับแต่ขอให้คุณมีความสุขจริงๆเท่านั้นเอง จ้ะ
จ้ะ อาจารย์คราวนี้เรามาย้อนกลับมาเรื่องของการล้มเนาะชีวิตคนเราอ่ะบางที
ครับ
เคยมีเนาะเคยมีเงินเยอะ
โอ้โห
แต่วันนี้ไม่มีแล้ว
โอ้ โหตายสะเทือนใจ
เคยมีชื่อเสียง
ครับโอ้
บางคนเป็นดาราโด่งดังเคยมีชื่อเสียงวันนี้
เคยเป็นพระด้วยบางคน
ไม่มีแล้ว
ครับ
บางคนเป็นพระที่มีชื่อเสียง แต่วันนี้เป็นฆราวาสที่มีชื่อเสียงกว่า
โอ้ สาธุ
นะฮะอาจารย์มันคือชีวิตมันไม่เหมือนเดิมอ่ะอาจารย์
ครับ
มันจะปรับเปลี่ยนตัวเองยังไงก็มันเคยมีแล้วมันไม่มีอ่ะบางทีมีผัวผัวก็ทิ้งก็วันนี้กูก็ต้องอยู่คนเดียวชีวิตมันคือการเปลี่ยนแปลงแต่เราทำใจไม่ได้อาจารย์มันล้มอ่ะ
ครับ
เราจะทำใจยังไงยอมรับกับสภาพณปัจจุบันได้
คนที่ไม่มีผัวแล้วตอนนี้ตอนมีผัวแล้วไม่มีแล้วผัวที่ดีคือผัวใหม่นะครับ <laughs> มีผู้ชายมากมายที่รอเราอยู่เยอะมากดีๆก็เยอะ บางคนได้ใหม่นี่แบบดีเลิศเลยนะเข้าใจทุกอย่างดูแลทุกอย่างเอาใจทุกอย่างผมไปเจอพระเอกคนหนึ่งคุยกัน6วันขอแต่งงานแล้ว อยู่กันมา 20-30 ปีแล้วเนี่ยคุณดอมใช่ไหมคุณดอมเขาออกสื่อทั่วไปเลยภรรยาพร้อมผมเคยไปบรรยายบริษัทเขาก็ใหญ่โต คุยกัน6วันฮะผมเคยเจอคนคุยกัน1วันมาแล้ว1วันแล้วก็แบบไปขอเลยอ่ะอันนี้เขาเรียกน่าจะเป็นบุพเพสันนิวาส รักกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนชาตินี้ไม่ต้องคุยกันเยอะรู้กันสบตาปิ๊งปิ๊งเลย2ก็เกื้อกูลกันในปัจจุบันเนี่ยผมกับส้มเนี่ย2ปีกว่าแล้วเกื้อกูลเนี่ยแต่ก่อนนี่ประมาณ45ไม่เกิน50ตอนนี้จะไป60แล้ว เกื้อกูลกันเกินแล้วสะสม
ส่วนสูงเหรออาจารย์
น้ำหนักฮะ โอ้ทุกอย่างเลยฮะ ก็มีคนที่เขาแบบนั้นก็ อยู่ก็ดีครับไปก็อาจจะดีกว่าก็ได้มีประเทศหนึ่งแม่ม่ายมีเสน่ห์กว่าสาวโสด <laughs> เป็นเมืองที่แปลกเป็นตลาดแม่ม่ายจะมีแต่แม่ม่ายมาขายของแล้วก็หนุ่มๆจะมาซื้อมาจีบมาก็ล้อก็ติกไว้ผ้าสวยจังเลย มีเสน่ห์กว่าสาวโสดอ่ะ ก็งงนะเมื่อกี้มีหนึ่ง ภรรยาสองสามสามีใช่ไหมฮะสามีเป็นพี่น้องกันด้วยแล้วรับกันได้ด้วยนะเป็นผู้หญิงที่ดีเลยนะตามวัฒนธรรมเขาเหมือนกัน จะไปทุกข์จะไปโศกทำไม มันจะมีผมกำลังคิดว่าผมจะพูดออกอากาศได้ไหม ผัวทิ้งไม่เห็นเป็นไรหาผัวใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิม <laughs> บ้านหลังใหญ่รถคันใหญ่ที่ดินอาจจะใหญ่กว่าเดิม นะคิดไปอย่างนั้นอย่าไปคิดที่จะทำร้ายกันผมเห็นเมียบางคนไปทำร้ายเมียน้อยที่ว่าเขาท้องอ่ะคือคนทำนี่ท้องเลยนะ
อาจารย์ มีสวนมา บอกแม่ไม้เป็นงานค่ะ
นี่สวนที่ไหนน่ะเสริมสิ <laughs> เมื่อกี้ผมยออยู่เห็นไหม เห็นไหมไม่ธรรมดาเธออย่าไปตกใจคิดว่าการแบบเคยมีแล้วไม่มีแล้วมันจะทุกข์จะโศกนะโว้ยเสน่ห์แรงเยอะแยะเห็นไหมแม่ไม่เป็นงานด้วยเฮ้ยก็มากักกันเนาะผมชอบร้องแม่ห้างมหาเสน่ห์นำนี้ แล้วก็มีอะไรเมื่อกี้ล้มเรื่องของเงินเคยมีแล้วไม่มี
ใช่เคยมีแล้วมันไม่มีอาจารย์
เศร้าจังเลยชีวิตจริงจังเลย ใช่สิซื้อช้อนทีหมดไป 46,000 โอ้ไม่อยากจะไปเดินแล้วเนี่ยอยู่ใกล้บ้านอิมแพคเนี่ยเสียตังค์เหลือเกินหลังๆชักจะไม่ไปแล้วมันมีแต่ของน่าซื้ออุ้ยอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ใช่อะไรเงี้ย ก็ดูว่าของจำเป็นนะครับที่ผมเคยแนะนำถ้าเรื่องการทำงาน do it สิ่งที่ต้องทำทันทีอันนี้ก็ประยุกต์เป็น สิ่งที่ต้องซื้อทันทีแล้วกันอะไร it ดี buy it ใช่ไหมซื้อทันที แหมมองหน้าด้วยเรื่องนี้เนี่ยอย่าบ่นตลอดเลย นะครับตอนนี้ผมปรับแล้วผมไม่ใช้ตังค์ละทุกครั้งที่ผมซื้อสมอะไรผมให้ส้มจ่าย ผมไม่ซื้อแล้วผมไม่ใช้เลยแต่ผมเป็นของผมนะ ผมไม่เข้าจ่ายเห็นไหมผมไม่ต้องใช้เงินละ ประหยัดสบายด้วย ให้เลี้ยงบางทีพี่เลี้ยงมาตั้งนานแล้ว delay it บางอย่างมันรอได้ก่อนไงมันยังไม่ต้องรีบซื้อตอนนี้ บ้าคนมีรองเท้าตั้ง10คู่แล้วเนี่ยช่วงนี้ลดอีกแล้วนะช่วงนี้ลดอีกแล้วรองเท้าลด 70% อีกแล้วเนี่ยก็ต้องไปดูไหมเนี่ย แรกจะไปงานแต่งหลานน่าจะไม่ไปแล้วนะลูกนะเพราะว่าพี่ส้มไม่ไหวหรอกขับรถเที่ยงคืนตั้งใจผมเคยเที่ยงคืนจากอุดรมากรุงเทพ ก็เลย เสี่ยง M6 ที่จ่ารอดแกรอดจริงๆอ่ะโหเกือบไม่รอดเนี่ยนะฮะ ส้มเคยสลบสลายแถวห้องน้ำแถวนั้นมาแล้วเลยตั้งใจว่าจะไม่เดินทางเที่ยงคืน นะครับก็เลยไม่ไปคนที่เคยมีชื่อเสียงไม่ต้องใครละก็ผมนี่แหละโอ้โหเป็นพระมหาสมปองใครจะไม่รู้จัก ต่อแถวเซ็นเอ่ยถ่ายรูปเอ่ย คิดดูว่าไปงานที่วัดศรีนครินทร์ที่สวิตเซอร์แลนด์แค่ถ่ายรูปแล้วเซ็นให้เขาเนี่ย ได้300,000อ่ะได้ค่าเครื่องค่าตัวค่าอะไรคืนวัดหมดเลยอ่ะในยุคที่โทรศัพท์ยังถ่ายรูปไม่ค่อยได้นะฮะต้องถ่ายแล้วปริ้นออกมาโอ้เป็นโพลารอยด์มั้ง แล้วก็ต้องเซ็นให้ด้วยอ่ะ แบบ 2-3 ชั่วโมง 4-5 ชั่วโมงอะไรเงี้ยอยู่อย่างนั้นเลยนะซูเปอร์สตาร์ขนาดนั้นกับทุกวันนี้ที่วันนี้ไปเดินห้าง มีโต๊ะหนึ่งเนาะกินข้าวอยู่ก็มองมา ใช่ไหมใช่ไม่ใช่ใช่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่มั้งแกจะมาเดินห้างเหรอเคยเป็นพระ <laughs> อุ้ยคุยอะไรกันเนี่ยเขาก็มีคลับคล้ายคลับคลาแต่คนหนึ่งบอกว่าใช่นะ มีอ่านปากถ่ายรูปไหมเนี่ยอะไรเงี้ย คือถ้าอย่างเงี้ยผมจะแกล้งถ้าไม่กล้าเดินมาทักอาจารย์สมปองขอถ่ายรูปเนี่ยครับอย่างเงี้ยอย่างวันนี้สนามฟุตบอลอย่างเงี้ยผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยถ่ายรูปเลยที่มหาสมปองโอ้ยอุตส่าห์มาอะไรเงี้ยยิงได้ตั้งลูกนึงจ่ายให้เป็น10 ลูก <laughs> ถ่ายรูปกันอ่านอย่างเงี้ยถ่ายแต่ถ้าแบบ ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่นะอย่างเงี้ยก็จะแกล้งๆหน่อยนะครับมุมหนึ่งครับการมีชื่อเสียงมันก็อาจจะดูอึดอัดหน่อยเห็นไหมดาราบางคนไปเมืองนอกไม่มีใครรู้จักอิสระจังเลยอะไรเงี้ย กับบางคนที่เฮ้ย ก็ happy มีความสุขตอนผมเป็นพระมีชื่อเสียงก็ มีคนหนึ่งขอถ่ายรูปแล้วรถตู้ต้องขึ้นละ อาจารย์พระอาจารย์ขึ้นรถได้แล้วไปวนก่อนเลยแล้วกันจำได้เลยขออนุญาตเอ่ยเดอะมอลล์โคราชไปวนมาก่อนยังไงลูกน้องมันก็ไม่ทิ้งหัวหน้าหรอกทิ้งมันก็จบชีวิตมัน ก็ถ่ายรูปกับเขา ถามว่าทำไมถึงถ่ายรูปกับเขาก่อนแล้วค่อยเดินข้ามสะพานลอยเพื่อไปดักรถตู้ ไม่รู้เมื่อไหร่เราจะได้เจอเขาอีกคนนั้นน่ะผมว่าผมก็ยังไม่เคยเจอเขาอีกเลยนะคนนั้นน่ะยังไม่เคยมีคนมาทักว่าที่ผมถ่ายตรงจะขึ้นรถตู้แล้วพระอาจารย์ให้รถตู้ไปวนแล้วพระอาจารย์ก็เดินข้ามสะพานลอยยังไม่มีมาทักอย่างนี้นะแสดงผมเพิ่งเจอกับเขาอ่ะน่าจะครั้งเดียว และอาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตก็ได้ก็เลยถ่ายรูปเห็นไหม ก็มีความสุขอย่างหนึ่งผมก็คิดอยู่ว่าเคยบอกดารานักร้องหลายคนที่หลังเริ่มดังขึ้นมาเราถ่ายรูปแล้วเริ่มเหนื่อยเริ่มไม่อยากถ่ายอย่างเงี้ย เราไม่ดังตลอดไปหรอก เราจะไม่มีคนมาลุมล้อมเราตลอดไปหรอก มันอาจจะ5 ปี10 ปีนานหน่อย15 ปี มันต้องซาลงแน่ๆแล้วมันอาจจะถึงจุดที่ เกือบไม่มีเลยก็ได้ หรือเขาอาจจะถ่ายแค่แบบก็ถ่ายไว้ซะหน่อย <laughs> ไม่ได้ชื่นชมเท่าเดิมอ่ะ ฉะนั้นตอนที่เรามีชื่อเสียงมากๆแล้วเป็นความสุขของคนน่ะ ก็ถ่ายเถอะก็ให้เขามีความสุขเถอะผมเลยขาแข็งตั้งแต่ ทุ่มหนึ่งจนถึงตีหนึ่งงานเทียนพรรษาที่อุบลนะ2 ปีติดนั่นแหละ หรือที่งานพระพินางสวรรคาลัยที่สนามหลวงเนี่ยไปถึงแต่10 โมงอ่ะ บ่ายยังไม่ถึงพระเมรุมาศพระเมรุน่ะ เพราะว่าถ่ายรูปเนี่ยนะฮะแต่ก็บอกตัวเองไว้ตลอดว่า ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่หรอกที่เราจะชื่อเสียงลดลง สุดท้ายรู้ฮะ สึกมาได้เดือนเองมั้ง <laughs> เดือนเดียว2 เดือนเองก็ชีวิตก็พลิกเลยเห็นไหมที่เราคิดไว้ที่เราพูดไว้อะ มันเหมือนโม้นะเหมือนจินตนาการนะแต่สุดท้ายมันเป็นจริงแล้วย้อนกลับคุณเคนโดตอนเป็นเด็กอะผมเคยซ้อมว่าจะดัง ตอนอยู่ป.5 ป.6 เลยแบบเฮ้ยนั่นคุณสมปองนครไธสงนี่อุ้ยคนนี้ดังมากขอถ่ายรูปหน่อยค่ะหน่อยค่ะคิดเหมือนคน <laughs> คิดเหมือนคนติ๊งต้องคนบ้าเลยฮะคิดว่าตัวเองดังมีชื่อเสียงมีคนแอบมองซุบซิบคุยกัน พอถึงอนาคตที่เจอจริงๆอ่ะที่มีคนซุบซิบคุยกันพระมหาสมปองใช่ไหมเฮ้ยขอถ่ายรูปได้ไหมเฮ้ยใช่หรือเปล่า เฮ้ยอันเนี้ยตอนป.5 ป.6 ตอน11 ปี12 ปีเราเคยพูดกับตัวเองเราเคยเล่นบทนี้เราเคยมีมุกนี้แล้วมันเกิดขึ้นจริงแต่แม้แต่สิ่งที่บอกว่า เคยมีแล้วมันจะไม่มี มันก็เกิดขึ้นจริงถามว่าทำยังไง อันดับแรกก็ ทำใจให้ได้ก่อน มันไม่ได้ทำใจได้ทันทีหรอกครับมันก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราเคยอยู่ในจุดนี้นะด้วยชื่อเสียงด้วยศักดิ์ศรีด้วยหน้าที่การงาน ด้วยความที่เรารู้สึกเราชอบทำงานเรารู้สึกเรามีคุณค่า เฮ้ยเมื่อค่าของคนอยู่ที่ผลของงานพองานน้อยมันก็จะรู้สึก ลดคุณค่าลงทันทีแหละเหมือนคนเกษียณนี่เขาจะเริ่มนิ่งๆงงๆซึมๆแล้วก็คุยกับ call center โดนหลอกไป <laughs> เขาถึงว่าคนเกษียณอย่าไป ลงสาวๆหมดแล้วหมดเลยอย่าไปเล่นการเมืองเพราะถ้าไม่ได้มันหมดเลยนะ อย่าไปลงทุนอะไรเยอะเพราะว่าคุณลงทุนมาตลอดชีวิตแล้วเกษียณเนี่ยเอาเงินที่ก้อนเนี้ย ไว้ค่อยๆใช้เถอะไม่ต้องไปลงทุนแล้วอะไรเงี้ย ยิ่งอย่าไปลงสาวๆหนุ่มๆสาวๆในยานะมันจะหมดแล้วมันหาไม่ได้แล้วไงมันเกษียณแล้วไงนึกออกไหมฮะ ก็จะมีคำเตือนคนเหล่านี้อยู่ อันดับแรกทำใจยอมรับให้ได้แล้วก็ ค่อยๆที่จะหาลู่ทางที่จะกลับมา ถามว่ารู้ทางอะไรเมื่อไหร่บางทีตอบเลยทันทีไม่ได้ครับตอบเลยทันทีไม่ได้ คุณสมปองที่เดียวกับผมใช่ไหมอะไรนะคุณที่ร้องเพลงกระเป๋าสมปองคุณจ่อยไมค์ทองคำเงี้ย เขาก็คงร้องเพลงมาตั้งแต่วัยรุ่นนั่นแหละประกวดวัดนั่นวัดนี้ไม่ดังสักทีนู่นสุดท้ายมาได้ตอน50กว่าจนคณะกรรมการถามว่าไปอยู่ที่ไหนมา <laughs> ทำไมไม่นั่นสักทีก็คงบอกว่าโอ้ผมก็พยายามมาตลอดแหละครับแต่ว่า มันก็ไม่ถึงเวลาสักที เชื่อเถอะครับมันก็จะมีเวลาของเราอยู่นะครับแม้จะเป็นช่วงท้ายของชีวิตเราก็ยังดีใช่ไหมผู้พันเซลเลอร์ใช่ไหม ขายนั่นขายนี่โอ้ยขายไม่ดีขายไม่ได้ จนสุดท้ายมา ขายไก่นั่นแหละที่เรารู้ยี่ห้อกันนั่นแหละ สุดท้ายก็มารวยตอน70กว่าแล้วค่อยประสบความสำเร็จล้มเหลวมาตลอดชีวิตด้วยซ้ำ หากเราล้มเหลวมาตลอด